อาหารก็จะมีลักษณะคล้ายกับท่อโดยมีอวัยวะต่างๆที่ช่วยในการย่อยอาหารสวัสดีค่ะวันนี้เราพบกันอีกแล้ววันนี้เราจะเรียนวิชาสุขาศ,ศ,ศ,ศึกษาวันนี้เราจะเรียนเรื่องระบบย่อยอาหารข่ะนักเรียนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะไปค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูความสําคัญของระบบย่อยอาหารกันก่อนนะคะนักเรียน ระบบใยอาหารเป็นระบบที่มีความสำคัญมากต่อการดำรงชีวิตการเจริญเติบโตและการพัฒนาการของร่างกายของเราเพราะเป็นระบบที่เปลี่ยนอาหารที่เรากินเข้าไปให้เป็นสารอาหารเพื่อให้ร่างกายนำไปใช้ได้นั่นเองค่ะเรามาดูหน้าที่ของระบบใยอาหารกันต่อค่ะนักเรียน ระบบย่อยอาหารทำหน้าที่ย่อยอาหารให้เป็นสารอาหารขนาดเล็กลงแล้วจะถูกดูดซึมเข้าสู่สระบบไหลเวียนเลือดเพื่อจะเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานที่ร่างกายนำไปใช้ค่ะพลังงานที่ได้มาจากการรับประทานอาหารก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายต่อไปค่ะนักเรียน ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูหน้าที่และอวัยวะที่สำคัญในระบบแย่อาหารกันต่อค่ะอวัยวะหลักๆมีสีอย่างด้วยกันค่ะ 1. ฟัน 2. กระเพาะอ,อาหาร 3. ตับและ4ลํลำไส้เล็กค่ะเรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะฟัน ทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลง 2. กระเพาะอาหารจะทำหน้าที่ผลิตน้ำย่อยออกมาย่อยอาหารให้มีขนาดเล็กลงเช่นกันค่ะและ 3. ตับจะทำหน้าที่ผลิตน้ำดีและส่งไปเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีเพื่อใช้ในการย่อยไขยมันให้แตกเป็นเม็ดเล็กๆ สุดท้ายลำไส้เล็กจะทำหน้าที่ย่อยอาหารทุกประเภทซึ่งอาหารที่ถูกย่อยแล้วจะถูกดูดซึมผ่านผานังลำไส้เล็กเข้าสู่เส้นเลือดค่ะเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของระบบย่อยอาหารกันต่อนะคะนักเรียนสมมุติว่านักเรียนหิว KFC ใช่ไหม แล้วนักเรียนก็เอา KFC ที่มีอยู่ในมือเข้าปากพอเข้าปากเสร็จแล้วด่านแรกที่จะเจอก็คือฟันเพราะฟันจะทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดแล้วต่อมน,น้ำลายก็จะขับน้ำลายออกมาย่อยอาหารตะให้แป้งพอปากทำหน้าที่ของมันเสร็จแล้วก็จะกลืนลงไปไปยังหลอดอาหาร แล้วก็ส่งต่อไปที่กระเพาะอาหารกระเพาะอาหารก็จะทํำหน้าที่ขับน้ำย่อยออกมาย่อยอาหารอาหารส่วนใหญ่จะย่อยอยู่ที่กระเพาะอาหารนะคะเสร็จแล้วกระเพาะอาหารก็จะส่งอาหารไปยังลำไส้เล็กซึ่งจะมีตับและตับอ่อนที่จะผลิตน้ำดีและส่งไปเก็บที่ถุงน้ำดี แล้วส่งต่อไปที่ลำไส้เล็กเพื่อทำให้ไขมันแตกตัวตับอ่อนจะผลิตน้ำย่อยและส่งไปที่ลำไส้เล็กเพื่อย่อยแป้งไขมันและโปรตีนส่วนลำไส้เล็กก็จะได้รับน้ำดีจากตับน้ำย่อยจากตับอ่อนและน้ำย่อยที่สร้างจากลำไส้เล็กเพื่อย่อยอาหารทุกชนิดลำไส้เล็กจะย่อยอาหารทุกชนิดให้เล็กที่สุด จนสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้เพื่อความเข้าใจมากยิงขึ้นเด็กคนครจะขึ้นวีดโอให้นักเรีเยนรับชมกันนะคะปากเป็นอวัยวะส่วนแรกของระบบการย่อยภายในปากจะมีฟันช่วยบดเคี้ยวอาหารให้อาหารมีขนาดเล็กลงต่อมน้ำลายจะผลิตน้ำลายเพื่อคุกเค้าอาหาร และลาเลียงอาหารเคลื่อนที่สู่กระเพาะอาหารกระเพาะอาหารเปรียบเสมือนเครื่องปั่นจะช่วยย่อยอาหารที่ถูกส่งมาจากปากน้ำย่อยจะถูกผลิตลงสู่กระเพาะอาหารน้ำย่อยจะย่อยอาหารให้มีขนาดเล็กลงอาหารที่ถูกย่อยจากกระเพาะอาหารจะผ่านลงสู่ลำไส้เล็ก การย่อยในลำไส้เล็กจะทำให้อาหารกลายเป็นสารอาหารขนาดเล็กจนสามารถซึมผ่านเข้าสู่หลอดเลือดและลำเลียงไปกับเลือดเพื่อเลี้ยงระบบอวัยวะอื่นๆในร่างกายและทำให้ร่างกายแข็งแรงในลําไส้ใหญ่จะดูดซึมน,น้ำและเคือแร่นำไปใช้ในร่างกายในลําไส้ใหญ่นั้นจะไม่เกิดกระบวนการย่อยอาหาร แต่เป็นทางผ่านของกากอาหารที่เหลือจากการย่อยโดยจะถูกขับออกตามทวารหนักต่อไปเป็นไงกันบ้างคะนักเรียนทีนี้รู้และเชื่อไหมว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยจะไปย่อยที่ไหนและอวัยวะใดที่จะทําการย่อยอทีนี้เราไปดูกันการบ้านกันเลยค่ะนักเรียนให้นักเรียนอธิบายหน้าที่ของอวัยวะที่ครูกำหนดให้อ,อย่าลืม ทำการบ้านด้วยนะคะถ้าทำแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อชนนั้นเลขที่มาให้ครูด้วยนะและการบ้านทุกอย่างครูมีคะแนนได้นะสำหรับวันนี้ครูก็ขอ,อ,อกตัวลาไปขอรนกนักเรียน